และมาพบกันกับเกมที่ 2 ของเรานะครับ นั่นก็คือสตูนั่นเองนะครับ เกมนี้ครับจะเป็นเกมสายปาร์ตี้นะครับที่เล่นได้ตั้งแต่ 2-4 คนใช้เวลาเล่นประมาณ 15 นาที แนะนำอายุประมาณ 8 ปีขึ้นไปนะครับ โดยในเกมนี้ครับเราจะมารับบทบาทเป็นชาวสวนนะครับ ที่จะมาแข่งกันปรุงสตูสุดลับกัน แต่จงระวังครับเพราะมีเหล่าสัตว์ทั้งหลายครับจ้องจะขโมยสตูของคุณอยู่นะครับ วิธีการจัดเตรียมเกมนะครับ ให้เราแยกการ์ดสัตว์ผู้หิวโหยไว้ทั้งหมด 6 ใบตามนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นให้นำการ์ดที่เหลือครับสับเป็นกองกลางและคว่ำเอาไว้ข้างๆที่ทุกคนสามารถจั่วถึงนะครับ และเว้นพื้นที่ตรงกลางโต๊ะไว้ครับ เป็นพื้นที่สำหรับการวางหม้อสตูของเรานะครับ วิธีการเล่นเกมนี้ครับบอกเลยว่าเล่นง่ายมากครับ เพียงแค่ถึงตาของเรา ให้เราจั่วการ์ดมา1ใบจากกองกลางครับ หลังจากนั้นครับเราต้องเลือกว่าอยากนำการ์ดใบนี้ครับใส่ลงไปในหม้อ หรือเลือกที่จะส่งการ์ดใบนี้ครับให้สัตว์ตัวไหนก็ได้ครับ เพื่อให้สัตว์ตัวนั้นอยู่ในสถานะอิ่มแล้วนั่นเอง หลังจากที่เราเลือกวางไปในหม้อหรือวางให้สัตว์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะวนต่อเป็นตาของผู้เล่นคนถัดไปนะครับ ก็เล่นเหมือนเดิมเลยครับจั่วการ์ดมา1ใบเลือกว่าจะใส่ลงไปในหม้อหรือจะส่งให้สัตว์ที่ยังไม่อิ่มนะครับเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ เมื่อเราครับมั่นใจว่าในกองกลางหรือกองหม้อของเราตรงนี้ครับมีคะแนนรวมกันได้ 12 คะแนนหรือมากกว่านั้นในตอนจบให้เราประกาศว่าสตูซึ่งการประกาศสตูนี้นะครับเราสามารถประกาศตอนไหนก็ได้เลยนะครับโดยจะประกาศเมื่ออยู่ในช่วงสิ้นสุดตาของผู้เล่นคนใดก็ตามไม่จำเป็นต้องเป็นตาของเรานะ เมื่อเราประกาศสตูแล้วครับเกมก็จะถือว่าจบรอบทันทีให้เราคลิกกองกลางหรือหม้อของเราขึ้นมาเลยนะครับอันดับแรกครับผมเราจะดูว่ามีหัวขโมยตัวไหนที่ยังไม่อิ่มบ้างนะครับก็จะกินอาหารที่ตรงกันยกตัวอย่างเช่นน้องกระต่ายครับตัวนี้เลยถ้าน้องยังไม่อิ่มครับน้องจะทำการกินแครอทครับ1ใบจากในหม้อของเรานั่นหมายความว่าเราก็ต้องนำแครอท1ใบจากในหม้อของเราครับส่งให้ไปที่น้องกระต่ายนั่นเอง สำหรับคนเร่ร่อนครับถ้าคนเร่ร่อนยังไม่อิ่มครับจะดูว่าในหม้อของเรามีไก่อยู่ไหมนะครับกรณีที่มีไก่อยู่ครับจะถือว่าคะแนนหม้อของเราตรงนี้ครับจะติดลบ3คะแนนครับเนื่องจากเราไม่ยอมแบ่งสตูให้กับคนเร่ร่อนนั่นเองแต่ถ้าเราไม่มีไก่อยู่ในหม้อครับจะถือว่าหม้อของเราตรงนี้จะได้คะแนนเพิ่ม3คะแนนแทนนั่นเองนั่นหมายความว่าในตัวอย่างนี้ครับจะถือว่าหม้อของเราติดลบ3คะแนนนะครับ หลังจากนั้นครับให้เรานำผลรวมแต้มทั้งหมดครับที่ระบุไว้บนการ์ดนะครับจากการ์ดทั้งหมดในหม้อของเราได้เลยนะครับบางใบก็จะมีเป็นเงื่อนไขพิเศษนะครับก็ตามที่เขียนเอาไว้ได้เลย รวมคะแนนในหม้อของเราให้เรียบร้อยนะครับแล้วมาดูกันว่าสามารถถึง12คะแนนหรือมากกว่าไหมถ้าทำได้ครับถือว่าผู้เล่นที่ประกาศศัตรูเป็นผู้ชนะในรอบนี้และจะได้รับ2คะแนนครับส่วนผู้เล่นคนอื่นๆก็จะเป็น0คะแนนนั่นเองอย่างไรก็ตามถ้าเกิดว่าในกองกลางหรือหม้อสตูตรงนี้ครับมีไม่ถึง12คะแนนจะถือว่าผู้ประกาศศัตรูเป็นผู้พ่ายแพ้ในรอบนี้ครับและผู้เล่นคนอื่นทุกคนที่ไม่ได้ประกาศศัตรูจะได้รับคนละ1คะแนนแทนนั่นเองหลังจากนั้นครับเราก็จะทำการเล่นเป็นรอบใหม่เป็นรอบต่อไปนะครับให้เรา set up และเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับผู้เล่นที่สามารถทำครบ5คะแนนได้ก่อนจะถือเป็นผู้ชนะในเกมนี้ไปนั่นเอง และนี่คือสตูว์ บอร์ดเกมปาร์ตี้สุดวัดใจนะครับที่เราจะมาลุ้นไปด้วยกัน สามารถเป็นเจ้าของสตูได้แล้วนะครับ ที่เว็บไซต์ Tower Tactic Game ร้านหนังสือร้านบอร์ดเกมใกล้บ้านเช่นเคยได้เลยนะครับ